SunitJo Travel Channel ครับ มาแล้วครับ วันนี้มื้อกลางวัน เผ็ดๆแซ่บๆนะฮะ ตำมะม่วงนะครับตำมะม่วงใส่ปูเค็มนะฮะแล้วก็มีอะไรเอ่ยนี่ อู้น่ากิน
กินได้ทุกวัน
กินได้ทุกวันนะครับส้มตำปูเค็มนี่ฮะ
โอ้โห ไม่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 ไหวอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเนี่ยครับน่ากินมาก ลองดูเขาเปิดใหม่นะเจ้านี้นะเด็กๆไส้กรอกอีสานฮะ
ร้านใคร
ไส้กรอกอีสานนะนี่ครับแบบนี้เลย
ร้านใคร
น่ากินมากนะฮะ
อืม เนี่ยดูสิคะเนี่ยดูSunitJoกินสัตว์ประหลาดค่ะเนี่ยดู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 อะไรก็ไม่รู้ซื้ออะไรมากินก็ไม่รู้
อืม อันนี้
กินได้อยู่คนเดียวค่ะคนอื่น เขากินไม่ได้อะค่ะ
crab crab this is a small crab เอ่อ mango papaya mango ส้มตำ mango
โอ้พูดไม่เป็นก็ไม่ต้องเลยนะ
ส้มตำ mango this is a ส้มตำ mango นะครับ
อือหือโอ้ไหนลองชิมปูอีก ให้ดูหน่อยดิกินได้ป่ะในปูเนี่ยโอ้โหสัตว์ประหลาดเนี่ยกินได้ป่ะเนี่ย
ชิม กินได้เหรอวีใหญ่ไหม
โอ้ใครจะกินได้ไม่กล้าหรอก
ชิมแหนมชิมแหนม นี่แหนม อือหือหือ ไงรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็ม
เผ็ดสุดๆค่ะ
แซ่บๆเดี๋ยวทีนี้โจชิมนะฮะ ชิมให้คนน้ำลายไหลเล่น <laughs> ถ้าใครมีร้านส้มตำรีบไปหามามาได้เลยนะ มานั่งกินครับ ยอดเลย มันออกแนวเปรี้ยวหวานนะส้มตำพวกนี้ เผ็ดเปรี้ยวหวาน กินปู เป็นปูคำหนึ่งนะ อืม จะได้เป็นปูเค็มนะ ถ้าเป็นปูจืดนะฮะสุดยอดเลย ปูจืดนี่ราคามันจะแพงกว่านะ เวลาใส่ส้มตำก็อร่อยไปอีกแบบนึงคือกินได้ทั้งตัวไง แต่ว่าถ้าเป็นปูเค็มนี่ต้องคายคาย คายกากมันทิ้ง นี่ใส่ก็ใส่ หอยดองด้วยมั้งเนี่ย น่าเป็นหอยดอง อืม ตกนะ ก็มีไส้กรอกอีสาน ชิมแล้วกันนะ ไม่เปรี้ยวนะโอเคอ่ะ กินพริกไปเม็ดหนึ่งเลย เหงื่อแตกนะฮะสุดยอด ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ส้มตำ มะม่วงปูเค็มกับ แหนมไส้กรอกอีสานครับสวัสดีครับ